มาติดตามข่าวกันต่อในช่วงของแหล่งข่าวชาวใต้วันนี้ค่ะ บริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดหรือว่า TTM นะคะหวังต่อสัญญาเดิมแหล่งหาธุรกิจเสริมหนุนโรงงานอุตสาหกรรมใช้ก๊าซธรรมชาติเพื่อเพิ่มความเสถียรภาพของพลังงานค่ะ นายคมกฤษโลแพทย์ผู้จัดการย้ายบริษัททานไทยมาเลเซียประเทศไทย นายสืบพงษ์คงคุ้นรองผู้จัดการย้ายสายงานปฏิบัติการ และนายโมฮัมหมัดซุไอซาดบินซูไฮมี ผู้จัดการย้ายสายงานพาณิชย์และสนับสนุนธุรกิจพร้อมคณะผู้บริหาร บริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดหรือว่า TTM ได้รวมกล่าวถึงการดำเนินงานที่ผ่านมาต่อสื่อมวลชน โดยได้พูดถึงการต่อสัญญาเฟส 2 เนื่องจากเฟสแรกจะหมดสัญญาในปี 2025 ซึ่ง TTM หวังว่าจะมีการต่อสัญญาในปลายปี 2566 แต่ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณก๊าซธรรมชาติที่เหลืออยู่ว่าจะสามารถใช้ได้อีกกี่ปีค่ะ
ขณะเดียวกัน TTM ก็ยังได้เร่งหาธุรกิจเสริมเพิ่มมูลค่า โดยส่งเสริมให้โรงงานอุตสาหกรรมใช้ก๊าซธรรมชาติ เนื่องจากปัจจุบันโรงงานอุตสาหกรรมในภาคใต้ยังคงใช้ไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงหลัก จะมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพการใช้พลังงาน ส่งผลปัญหามลพิษทำลายสุขภาพ และก็ที่สำคัญเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นหากว่าโรงงานอุตสาหกรรมในภาคใต้ปรับเปลี่ยนมาใช้ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะเกิดประโยชน์กับผู้ใช้ในหลายด้าน โดยมีผลประโยชน์หลักเป็นการลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิง รวมถึงการสนับสนุนพลังงานทางเลือก ทางนี้บริษัททรานไทยมาเลเซีย ประเทศไทยจำกัด หรือว่า TTM ในฐานะผู้ดำเนินการดำเนินงานโครงการท่อส่งก๊าซและก็โรงแยกก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซีย มีความตั้งใจและก็ตระหนักในการจัดหาและก็นำส่งพลังงานสะอาด เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานของประเทศภายใต้กระบวนการผลิต และระบบการขนส่งที่มีความปลอดภัยสูงทั้งต่อชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
สำหรับบริษัทปตท.จำกัดและบริษัทปิโตรนาสจำกัดได้รวมทุนในอัตราส่วน 50-50 เพื่อดำเนินการวางท่อส่งก๊าซและโรงแยกก๊าซไทยมาเลเซียในนามบริษัท2บริษัทก็คือบริษัททานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด มีทุนจดทะเบียนในประเทศไทย 11,333.6 ล้านบาท บริหารงานและดูแลทรัพย์สินส่วนที่อยู่ในประเทศไทย โดยตั้งอยู่เลขที่ 181 หมู่ 8 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัด songkhla 90130 บริษัททานไทยมาเลเซียนะคะ มีทุนจดทะเบียนในประเทศมาเลเซีย 52.8 ล้านเหรียญริงกิต ก็คือประมาณ 528 ล้านบาท บริหารงานแล้วก็ดูแลทรัพย์สินส่วนที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย ทางนี้บริษัททั้งสองค่ะมีคณะกรรมการบริหารชุดเดียวกัน โดยปตท.แล้วก็ปิโตรนาสเนี่ยก็จะผลัดกันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการแล้วก็ผู้จัดการย้ายวาระละ3ปี ซึ่งจะบริหารโครงการท่อส่งก๊าซแล้วก็โรงแยกก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียตามลำดับค่ะ